และแข้งเลย และนี่ยกที่สามเริ่มขึ้นแล้วครับราชันสจโอเล่ยโสธรหรือส.สมนึกกางเกงสีแดงครับ น้ำเงินโชคดีแม็กจันดีถอยหลังหกล้มครับรายนี้ ยกหนึ่งยกสองและยกสามก็ยังทรงเดิมมาแข้งบวกกับหมัด อย่างจังหวะจะเดินก้าวเข้าไปเสียบเข่าครับราชันโชคดีผลักออกไป ผลักออกไป
โอ้โห
บวกศอกเต็มเหนียวครับ
โอ้ศอกขวานะครับโอ้โหมวยคู่นี้นี่ไปโกรธกันที่ไหนมาครับ เน้นทุกลูกครับชกละเอียดดีเหลือเกินนะครับ กรรมการแยกออกมาครับกรรมการอนุกูลครับ
สจโอเลบอกต้องเดินนะครับไม่ต้องถอย วัดกันไปเลยว่าใครดีใครอยู่ไปเลยครับ
โอ้ยโอ้ยโดนซ้าย
ถอยแล้วได้ใจครับโชคดีต่อย ดูแทง
โอ้
มีหมัดมีเข่าแจมครับโอ้โหเข่าแหลมๆของราชันครับ
โอ้ไปโดนกำปั้นนะครับหน้าสะบัดไปเลยครับราชันครับมาล้มลงไปครับโชคดีอยู่ข้างบน โอ้หนักแรงครับลำตัวครับโชคดีเลือกออกแล้วนะครับหมัดขวาครับ อัปเปอร์คัตขวาหมัดซ้ายเจอศอกซ้ายของราชัน
หมัดหรือเข่า หมัดหรือเข่าครับหมัดของโชคดีหรือว่าเข่าแหลมๆของราชันตอนนี้ราชันไม่อยากอยู่นอกซ้ายนวดเข้าไป ทีบไม่ถอยครับก้าวเข้าไปกระโดดสลับเข่าลอยใส่โอ้โห หัวใจพี่ท่านนี่ชื่นชมโดนแล้วก็จะเอาคืนครับนี่ฮะล้วงท้องตลอดครับโชคดีท้องสลับขึ้นบนแต่ว่าไม่ถอยครับติดเกียร์หน้าตลอดยกนี้ของราชัน
โดนล่างครับแล้วก็ล่างมีเตะโอ้โดนคืนโดนคืนครับโดนคืนบ้างแล้วนะครับทางด้านของโชคดีครับราชันฮุกซ้ายโอ้ผลัดกันได้ผลัดกันโดนครับต่อยขวาลำตัวแล้วขึ้นซ้ายบนครับเจอเข่าขวาของราชันโชคดีตั้งแขนผลักออก
มาสิ ไม่ถอยครับไม่มีเกียร์ถอยเหมือนกันครับทางด้านโชคดีต้องถอยเลยครับเจอเกียร์นี้ของทางด้านราชันเอาอุ้มใต้ปีกอุ้มใต้ปีกตีไม่ได้กรรมการแยกครับ กรรมการราชันตีเข่าขวาแทงขวา สูงยาวเข่าดีอยู่แล้วครับทางด้านราชัน
โอ้โห เรี่ยวแรงพละกำลังนี่ต้องเกินร้อยจริงๆครับมาชกที่ลุมพินีนะครับเพราะว่าออกอาวุธกันไม่หยุดพักก่อนครับอัศวินมากๆครับ
ยกที่สี่ครับโอ้โห น้ำกระจายครับ อาวุธไม่มีปัญญาบัญญังครับเตะขวาเข้าไปซ้ายเจาะคืนครับมาคุณมาอะไรก็ไปอันนั้นคืนคุณเตะมาก็เตะจับในครับ อยู่ข้างเชือกครับ
ขวาไปซ้ายโต้ ขยับเข้าไปครับราชัน จ่อล่างครับโชคดีครับราชันพยายามแม่ สอบศอกซ้ายครับศอกขวาสับศอกซ้ายเตงตีเข่าขวาครับ
โอ้พยายามใช้แผนเกลือจิ้มเกลือครับราชัน อพอ คุมพอเต้นนี่โดนถล่มครับเลยใช้แผนเกลือจิ้มเกลือ บี้เข้าไปครับ ต่อยโชคดี นี่ฮะพยายามเตะน้ำกระจายเหมือนกันครับแต่ละดอกแต่ละดอกแต่ละเม็ดที่ออกมานี่
หมัดซ้ายครับหมัดซ้ายโดนหมัดขวาคืนครับสับศอกซ้ายครับเจอศอกซ้ายโต้โอ้โหทันกันดีเหลือเกินครับกดแขนเอาไว้ครับราชันตีเข่าขวาครับ อ่าตีได้ทีเดียวครับ
ครับ
ช้าไม่
โอ้คู่นี้ชกกันยังไงผมถือว่าได้ใจครับได้ใจพี่น้องคนดูที่ชมหน้าจอ พี พี ที วี สามสิบหก เอช ดี ครับไม่ว่าใครจะแพ้หรือชนะคู่นี้ครับ สู้กันได้เหนือคำบรรยายครับ
อืม
เกินความเจ็บปวดแล้วครับจะอุ้ยบว้กศอกจังหวะนี้ครับ
โอ โอ้โหหน้าหงายเงิบเลยนะครับศอกครับศอกของโชคดีครับเลือกออกแล้วครับหมัดหนึ่งสองเอาจะเอาคืนยังไงครับราชันเจอเท
โอ้ ลูกศอกลูกนั้นแล้วครับจุดเปลี่ยนเลยครับจังหวะหยุดชะงักเลยครับเจอเทไปอีกดอกหนึ่งนี่ฮะได้ใจแล้วโชคดี ได้ใจแล้วครับยกสี่ ต่อมาสู่ช่วงปลายยก
อ้าวฝืนขึ้นมานะครับบวกคืนครับหมัดซ้ายครับอ่าแลกกันไปเลยครับโอ้โหเตะขวาครับโชคดี
มันอยู่ที่หัวใจ
อ๋อถีบเอาไว้หมัดศอกขวาศอกซ้ายครับแล้วก็เสียงระฆังมาครับสุดติ่งไปเลยครับลูกพี่ครับพักก่อนฮะ
หัว ใน หนึ่งในคู่ที่ต้องได้นำไปพิจารณาอย่างแน่นอนครับ
ครับวันเสาร์ที่แล้วนี่เราก็เห็นหนึ่งคู่นะครับเนี่ยเสาร์นี้เราก็เห็นอีกหนึ่งคู่ครับ อ่าแล้วครับคู่ดุทะลุจอครับ ห้าพัน บาทครับจากเครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวินครับแจกให้ยกที่ห้ายกสุดท้ายนะครับยังเดินต่อครับราชันครับสาม สี่ ห้านี่เดินเอาศอกขวาครับเจอแข้งขวาของโชคดี
ต้องเสี่ยง ต้องเสี่ยงแล้วครับโดนนับแปดในยกที่สี่นี่ต้องเสี่ยง เอาไม่ได้โดนนับนะ ไล่
ถนัดหมัดราชันถนัดศอกแต่ว่าศอกของโชคดีดันมาแม่นกว่าครับ
โอ้จังหวะแกศอกลูกนั้นนะครับเพราะว่าแลกกันมาสี่ยกเต็มๆครับสาดซ้ายดูบ้างครับแข้ง
โอ้โอ้ยโอ้ยครับ
นี่
ครั้งที่แล้วนี่โชคดีนี่ ก็มาแซงเอายกห้านี่แหละครับในการเจอกับเพชรเมืองครับครั้งนี้นี่ตัวเองมาตั้งรับครับ หมัดซ้ายไม่ถึงครับราชัน กอดเอาไว้ครับโชคดีครับกรรมการอนุกูลครับ
ถ้าหากว่าสรีระราชันไม่โตไม่ใหญ่หนีจากไปก่อนนะครับเรื่องของน้ำหนักตัวครับ
คงไม่หนีไปไหนแล้วครับคู่นี้เพราะว่าอายุนี่แหมจะจะเข้าเบญจเพสแล้ว
ครับยี่สิบสี่ปีเท่ากันครับ
ครับ สิ้นเสียงระฆังนะครับ ถือว่าสุดยอดเลยครับ
นี่ฮะ
ตั้งแต่วินาทีแรกของยกที่หนึ่งครับจนถึงวินาทีสุดท้ายของยกที่ห้าครับออกอาวุธกันไม่หยุด ก็พยายามทำทุกวิถีทางครับเพื่อความโปร่งใสนะครับในการตัดสิน ให้ เป็นความสบายใจนะครับกับพี่น้องแฟนมวยทั่วประเทศครับกรรมการชูมือไปที่นักชกมุมน้ำเงินโชคดีแม็กจันดีครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนราชันสจโอเล่ยโสธรครับยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจผู้แพ้ครับเดี๋ยวเราไปดูสิ่งดีๆที่